Honda Accord สองจุดสี่ อี แอล นะครับ ปี สองพันสิบสี่ โฉม จี เก้า นะครับ คันนี้เจ้าของเดิมออกป้ายแดงมาเลยนะครับ สเกิร์ตรอบคันนะครับ โมดูโลนะฮะ มีสปอยเลอร์หลังนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ double projector นะครับ แสงสีขาวนะครับ มีไฟ Daytime Running Light นะครับ สภาพเดิมสวยมากๆนะครับ สีเดิมนะครับ รอบคัน ยังไม่ได้เก็บสีเก็บรอยแต่อย่างใดนะครับ แม็กเดิมโรงงานนะครับ ยางเปลี่ยนใหม่ให้นะครับ อันนี้สภาพยางเดิมนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ กระจกมองข้างมี lane watch นะครับ สามารถ ดูรถที่วิ่งแซงด้านซ้ายมานะครับ มีกล้องให้ด้วยนะครับ สเกิร์ตรอบคันนะครับ สภาพเดิมสวยมากๆนะครับ คันนี้ตำหนิเล็กน้อยนะครับ รอยขูดขีดถลอกเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ คันนี้มีซันรูฟด้วยนะครับ สเกิร์ตรอบคัน สปอยเลอร์หลังนะครับ สองจุดสี่ นะครับ ตัวท็อปนะฮะ มีหลังคาซันรูฟนะครับ ตรงนี้นะครับ กุญแจเป็น keyless นะครับ ได้สองดอกเลยนะครับ ภายในนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ เบาะหนัง เบาะไฟฟ้านะครับ ปรับได้นะครับ ทั้งคนขับแล้วก็ข้างคนขับนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็นตัวล็อกนะครับ memory ของเบาะนะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกอย่างใช้งานได้ปกติเลยนะครับ คอนโซลสวยมากๆนะครับ ถุงลมนิรภัยไม่เคยถูกใช้งานนะครับ มีลายไม้ด้วยนะครับ สวยมากนะครับ ด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังเบาะก็สวยงามนะครับ ไม่ค่อยถูกใช้งานเท่าไหร่นะครับ ด้านหลังจะมี ม่านไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวผมทดลองให้ดูนะครับ คันนี้เพดานสวยมากนะครับ สันรูปมีเพดานสวยมากนะครับ มีม่านนะครับ ด้านหลังนะครับ ใช้งานก็ดึงขึ้นนะครับ แบบนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดู ภายในรถด้านหน้ากันนะครับ โอเค เป็นพุชสตาร์ทนะครับ ดูเลขไมล์กันเลยครับ คันนี้นะครับ เลขไมล์จะอยู่ที่นะฮะ สักครู่นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ห้าร้อยแปดสิบหก กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เลขไมล์นะครับ ไมล์แท้นะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ใส่เกียร์ถอยนะครับ กล้องหลังนะครับ ชึบ ทดลองให้ดูนะครับ เครื่องเล่นนะครับใช้งานได้ปกตินะครับ คอนโซลนะครับ สวยมากครับ book service อยู่ครบนะครับ ทุกอย่างนะครับ โอ้แอร์เย็นมากครับ คันนี้ก็จะมีกล้องหน้ารถนะครับที่เจ้าของเดิมใส่มาให้นะครับ สภาพเดิมๆนะครับ รถขับดีมากครับช่วงล่าง นิ่งนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราดูม่านไฟฟ้านะครับตรงนี้นะครับกดปึ๊บ ใช้งานได้นะครับ โอเค ภายในสวยมากๆนะครับ ปุ่มมัลติฟังก์ชันนะครับที่พวงมาลัยก็ใช้งานได้ครบทุกจุดเลยนะครับ คอนโซลสวยนะครับ ไปดูห้องเครื่องยนต์กันครับ แล้วก็เดี๋ยวแวะดู ท้ายก่อนนะครับเป็นรถเดิมๆนะครับที่ไม่เคยติดตั้งแก๊สนะครับ เสาวิทยุเป็นครีบฉลามนะครับมีสปอยเลอร์มีไฟเบรกนะครับ ด้านหลังนะครับ พื้นที่เก็บของค่อนข้างกว้างนะครับคันนี้ ยางอะไหล่อยู่ครบเลยนะครับ ยางอะไหล่ชุดเครื่องมือนะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับ ชุดเครื่องมือนะครับ แม่แรงนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบล็อกขันล้อนะครับแล้วก็เป็นตัวหมุนแม่แรงนะครับ เราไปดูห้องเครื่องยนต์กันนะครับ เป็นรถเดิมนะครับไม่เคยติดตั้งแก๊สนะครับ สภาพสวยมากๆนะครับ สีเดิมสวยครับ ก็ตำหนิจะมีแค่จุดเดียวนะครับมีรอยบุบอยู่ตรงนี้นิดนึงนะฮะ หลังคาตรงนี้เท่านั้นนะครับนิดเดียว โดยรวมถือว่าสวยมากๆนะครับ ไฟหน้านะครับโปรเจคเตอร์ double นะครับผม double projector นะครับไฟตัดหมอกครบเลยนะครับ สองจุดศูนย์ อ่ะ สองจุดสี่ อี แอล นะครับคันนี้ เครื่องยนต์นะครับสภาพสมบูรณ์นะครับ ด้านหน้านะฮะ รับประกันไม่ชนไม่คว่ำนะครับ มีบัตรรับประกันให้นะครับ ซื้อแล้วสามารถนำไปตรวจสอบได้เคยชนเคยคว่ำนะครับทางร้านเนี่ยยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนมีค่าเสียเวลาให้ หนึ่งแสน บาทนะครับ เม็ดอาร์คนะครับต่างๆนะครับสปอตตัวถังนะครับ เดิมหมดเลยนะครับน็อตไม่ขันไม่ขยับนะครับ ซีลฝากระโปรงเดิมนะครับสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ เป็นรถเดิมๆเลยนะครับ ก็ผ่านการตรวจแล้วก็รับรองนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะครับ จากบริษัทชิคนะครับ สปอตตัวถังนะครับ เดิมๆเลยนะครับคันนี้ สภาพเดิมสวยนะครับ ตัวเครื่องยนต์นะครับ สมบูรณ์มากๆนะครับ รองรับน้ำมัน อี แปดห้า นะครับ สภาพเดิมมากๆนะครับ ใช้งานได้ทุกจุดนะครับ คันนี้นะครับ รถอยู่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ทางร้านมีบริการทำสัญญาและส่งมอบรถให้ทั่วประเทศนะครับ เครดิตดีนะครับ รับรถฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เครดิตดีรับรถฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะฮะ ตัวรถก็รับประกันนะครับ ประกันภัยถ้าซื้อเป็นเงินผ่อนนะครับ เครดิตดีรับรถไม่มีค่าใช้จ่าย แถมฟรีประกันภัยนะครับ ประกันภัยก็จะได้เป็นชั้นสองบวกนะครับ คันนี้นะฮะ ออกได้ทุกอาชีพนะครับ ถ้าเป็นอาชีพพนักงานหรือ เป็นข้าราชการนะครับ ก็รับโปรโมชั่น ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับส่วน Honda Accord สองจุดสี่ อี แอล Navigator นะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ราคาขาย สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เครดิตดีรับรถไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ผ่อนงวดเพียงเดือนละ เจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบแปด แปดสิบสี่ งวดนะครับ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะครับ หากสนใจนะครับ ก็สามารถทักหรือโทรเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรผมนะครับ เทวฤทธิ์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด สอง เก้า สาม สี่ นะครับ รถ รถที่ร้านยังมีอีกหลายคันนะครับ ฝากติดตามไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ